สถานการณ์น้ำฝนน้ำท่าจากทางตอนบนนะครับ ไม่ว่าจะก็คือ เขื่อนทับสลันตกนะครับ สุดท้ายนะครับ ปริมาณน้ำในส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะต้องในปีนี้นะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับจะเห็นว่าปริมาณน้ำเก็บกักปริมาณน้ำเก็บกักเนี่ยนะครับ มีปริมาณน้ำใช้การที่สามารถระบายออกมาใช้สะดวก และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำต้นทุนมีปริมาณสูงนะครับ ในขณะเดียวกันจะเห็นว่ามีปริมาณน้ำไหลเข้า หนึ่งร้อยห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แนวโน้ม ตามการคาดการณ์แบบจำลองทางคณิตศาสตร์เนี่ย สถานี ซี สอง เนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ จนถึง วันนี้ สองพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นประมาณ สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ในส่วนนี้ทางเขื่อนเจ้าพระยาก็จะทำการ บริหารจัดการโดยการหน่วงน้ำนะครับ โดยอาจทดยกระดับขึ้นนะครับ แล้วก็มีผันน้ำเข้าระบบเพิ่มมากขึ้นประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากจากเดิมตอนนี้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องทยอยน้ำส่วนที่เหลือจะต้องทยอยระบายเพิ่มขึ้นจาก สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น สองพันสี่ร้อย แล้วก็ สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตามหนังสือแจ้งเตือนฉบับที่เจ็ดที่ได้แจ้งเตือนไปแล้วครับ
แถบนี้ผมดูเอง ต้องเรียงให้ดีไอ้เหี้ยจะแตก
มีความกังวลใจว่าน้ำทางเหนือเนี่ยมันมาจะมาอีกมากไหมนะคะ ตอนนี้ ก็ปริมาณน้ำที่ปล่อยมาตอนนี้ก็เหมือนกับเกือบวิกฤตแล้วนะคะของตำบลหาดอาสา แต่เราก็ยังสู้อยู่นะคะ แต่ถ้าปริมาณน้ำจากพายุบัวลอยถ้ามาอีกเยอะๆเนี่ยเราก็เกรงว่าเราจะรับไม่ไหวนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้เขื่อน ปล่อยน้ำในปริมาณที่ค่อยๆมานะคะ ค่อยๆมาถ้ามาฮวบฮาบเนี่ยเรารับไม่ไหวค่ะ